คนขี้อิจฉาดูไม่ยากส่วนมากมักมีนิสัยแบบนี้ 1. ดีใจเมื่อเห็นคุณล้มเหลวในเวลาที่คุณกำลังล้มเหลวเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณแต่บางคนก็ซ้ำเติมคุณให้จมดินคนแบบนี้แหละที่เรียกว่าคนขี้อิจฉาตัวจริงถ้าเราลุกได้เมื่อไหร่ก็ไม่ต้องไปเอาคืนเขาเราก็อยู่ในที่ของเราไป ปล่อยเข้าไปตามทางของเขาเถอะอย่าลดตัวไปยุ่งกับเขาเลย 2. ดูถูกทุกความสำเร็จของคุณพวกเขามักจะสบประมาทคุณในทุกเรื่องที่คุณทำสำเร็จและคุณไม่ต้องไปสนใจพวกเขาเลยแม้พวกเขาจะทำตัวเสียมาร,รยาทแค่ไหนก็ตามเราจงทำในส่วนของเราที่ทำได้ก็พอแล้วพวกเขาจะแพ้ความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำา,บบาทนะชอบเรียนแบบคนอืน่น พวกเขาอยากได้ยอย่างมีในสิ่งที่คุณมีพวกเขาจะทำทุกอย่างแม้กระทั่งในเรื่องของความเป็นตัวคุณการแต่งตัวและพฤติกรรมที่เรียนแบบคุณทำเหมือนคุณทุกอย่างแม้กระทั่งแนวคิดในการใช้ชีวิตแต่ยังไงซะคุณก็ไม่ต้องไปสนใจเราแค่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ก็พอทำตัวเองให้ดีอย่าไปสนใจอะไรมากนะักวิจารณ์แต่คนอื่นพวกเขามักจะวิจารณ์คนเห็นต่างไปทั่ว แบบที่ไม่ย้อนมองตัวเองเลยสักนิดและถ้าคุณประสบความสำเร็จขึ้นมาคุณจะเจอกับคนประเภทนี้เยอะเลยแม้คุณจะดีเลิศเลอแค่ไหนคุณก็จะเจอกับคนที่คอยจับผิดคุณเสมอเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครหนีผลเลยจริงๆ 5. วันที่คุณมีความสุขพวกเขาจะไม่อยู่ข้างคุณคนประเภทนี้จะทำตัวเฉยเมยจะไม่ยินดีหรือดีใจกับคุณแม้แต่น้อยในตอนที่คุณมีความสุข แต่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจแสดงออกในทางตรงกันข้ามเพราะลึกๆเขาอิจฉาคุณนั่นเอง 6. เสแสร้งไม่จริงใจต่อหน้าก็จะชื่นชมคุณเป็นอย่างดีแต่พอรับหลังก็นินทาเราให้คนอื่นฟังพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีคนพวกนี้ถ้าคบไปก็มีแต่จะเปลืองเวลาชีวิตเปล่าๆ

อีกสามสิบวิเอ็มเอ็เอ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 แรงแรง โอเคครั <Okay. S 1> บดีมากเลยอากาศร้อนอยังชกได้ขนาดนี้